ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Palworld กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการจัด tier list ตัวละครภายในเกม Palworld สายต่อสู้กันหน่อยละกันนะครับ ซึ่งในส่วนของการจัด Pal ใน part นี้นะครับเราจะทำการจัดแบ่งตามธาตุต่างๆภายในตัวเกมเลย ทุกคนก็ต่างก็ทราบกันดีใช่ไหมครับว่าตัวเกมมีการชนะทางแพ้ทางธาตุผมได้หยิบทั้งหมด 4 อันดับของแต่ละธาตุนะครับมาทำการจัดเป็น tier S A และก็ B นะครับว่าจะมีตัวละครอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปทำงานเริ่มจัด tier list กันแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าการจัด tier list ใน part เนี้ยเป็นการจัดตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ หลังจากที่เล่นเกม Palworld มาตั้งแต่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันที่เล่นอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นตัวดีตัวใช้งานได้แล้วก็เฮ้ยตัวนี้มันก็ต่อสู้เก่งเหมือนกันนะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มธาตุที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Pal ธาตุแรกนะครับนั่นคือ Pal ธาตุสายกลางนะครับ สายกลางจัดว่าเป็นสายที่พบเจอได้น้อยที่สุด แล้วก็เป็นสายที่ค่อนข้างโดนแพ้ทางได้ง่ายที่สุดนะครับสำหรับ Pal ในสายนี้นะครับตัวแรกที่ผมยกให้เป็น tier S เลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละคร พาราดิอุสนะครับผมนี่นะครับตัวแรกเลยตัวแรกเลยสำหรับตัวพาราดิอุสนะครับสำหรับกรณีที่เราขี่เนี่ยตัวเขาเนี่ยสามารถกระโดดได้ทั้งหมด 3 ชั้นเลยก็ว่าได้นะครับคือกระโดดสูงเวลาในแบบใช้ปีนเขาปีนป่ายอะไรก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของการต่อสู้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะมีในส่วนของ skill พุ่ง แล้วก็ skill ยิงลำแสงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ skill ยิงธาตุน้ำแข็งไปอีกด้วยนะครับก็จัดว่าเป็นตัวที่ต่อสู้ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสายกลาง แต่ข้อเสียคือมันธาตุของกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชนะทางแพ้ทางธาตุอื่นได้น้อยนะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเอามาใช้งานได้นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ในส่วนของการเคลื่อนที่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับตัวต่อมานะครับผมก็ยังอยู่ในธาตุสายกลางอยู่นะครับผมนั่นก็คือตัวละครเฟิงโลบนะครับเฟิงโลบนะครับเป็น monster ที่เคลื่อนที่ได้เร็ว และเราสามารถจับได้ในช่วงของเลเวลต้นๆนะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ 23ไหม23 ใน map นะครับก็สามารถจับมาได้นะครับเป็นตัวที่วิ่งได้ค่อนข้างเร็วเคลื่อนที่ไวนะครับกระโดดได้ 2 ชั้น แล้วก็มี skill พุ่งไปข้างหน้าสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสามารถหา orb ที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่นะครับก็จะทำให้ตัวละครเขาเนี่ยวิ่งได้เร็วมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวเฟิงลบตัวนี้นะครับผมตัวต่อมาครับตัวที่3นะครับผมนั่นก็คือตัวละครกอริรัสนะครับกอริรัสผมยกให้อยู่ tier B นะครับแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะครับเป็นตัวที่มี skill หนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือ skill ระเบิดตัวเองนะครับก็มันจะนับถอยหลังก็ระเบิด แต่ในส่วนของ skill นี้นะครับเพื่อนๆจะต้องกด skill F ของเขาด้วยสำหรับ skill ติดตัวของคู่หูเราเนี่ยจะช่วยเพิ่มในส่วนของ Attack นะครับจะทำให้กอริรัสเนี่ยมี Attack ที่สูงขึ้น เวลามันทำ damage หรือว่ามันระเบิดเนี่ยมันก็จะรุนแรงมากๆครับแต่มีเงื่อนไขคืออยากเล่นตัวนี้ให้เก่งนะครับก็จะต้องอยู่ที่เลเวลประมาณ 50 ขึ้นไป แล้วก็มี skill ระเบิดตัวเองนะครับถ้ามี skill ระเบิดตัวเองก็จะอยู่ในส่วนของ tier A นะครับหรือ S เลยก็ว่าได้ แต่ถ้ายังไม่มีครับช่วงต้นผมให้แค่ B นะครับผมสำหรับตัวต่อมานะครับผมสำหรับตัวที่ 4 ของธาตุกลางนะครับผมนั่นคือเกลโครนะครับหรือว่านกเหยี่ยวนั่นเองสำหรับนกเหยี่ยวนะครับก็ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ใช้เขาในสายต่อสู้เท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเล็ก แล้วก็เลือดหรือว่าค่า SP ค่อนข้างน้อยครับ skill โดดเด่นก็ไม่ได้มีมากมาย แต่หลักๆครับเราจะใช้ตัวเขาเนี่ยในการเคลื่อนที่เร็ว เวลาเรากระโดดจากที่สูงหรือว่าต้องการกด spacebar สองครั้งเนี่ยมันจะเรียกเหยี่ยวขึ้นมาจับใช่ไหมจะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งอีกจุดไปอีกจุดหนึ่งได้ค่อนข้างเร็วมากๆครับส่วนใหญ่เราจะใช้ในส่วนของการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับจะสังเกตว่าในส่วนของธาตุกลางเนี่ยเราจะเน้นในสายเคลื่อนที่เป็นหลักนะครับไม่ค่อยได้เน้นในส่วนของสายต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับเพราะสำหรับธาตุกลางเนี่ยมันเป็นธาตุที่ชนะทางค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อในสายต่อมาเลยนะครับนั่นคือสายธาตุไฟนะครับสำหรับธาตุไฟเนี่ยคือมีตัวธาตุไฟที่น่าสนใจหลายตัวมากๆครับแล้วก็ตัวธาตุไฟเนี่ยเรายังสามารถเอาไปใช้ในส่วนของการทำงานบ้านด้วยนะครับสำหรับตัวแรกครับก็คือจอมันไทอิกนิสนะครับอันนี้คือยกให้เลยนะครับเป็นตัวที่ทำงานเฉพาะทางแล้วก็โจมตีได้ค่อนข้างแรงครับสำหรับในส่วนของการทำงานเฉพาะทางเนี่ยเขามีความสามารถในการทำงานถึงเลเวล5เลยด้วยเผาไฟเลเวล5คือเร็วมากๆแต่ในช่วงนี้คืออาจจะติดปัญหา bug เวลาวิ่งเข้าบ้านหรือว่าติดกำแพงนะครับก็คือบอสมันค่อนข้างตัวใหญ่ ถ้าอยากจะใช้งานจริงก็พยายามอย่าสร้างบ้านมีหลังคา คือวางโล่งๆคือตัวนี้ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับพอมีหลังคาปุ๊บติดหลังคาฮะไปต่อยากนะครับแต่ในส่วนของการต่อสู้คือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นตัวที่มี2ธาตุครับนอกจากไฟแล้วยังเป็นของมังกรด้วยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะสำหรับการปั้นตัวจอมาทายอิกนิสนะครับผมส่วนตัวต่อมาครับนั่นคือเบลซามุสเบลซามุสเป็นตัวที่ผมพูดถึงบ่อยมากๆครับตัวนี้ผมยกให้ในส่วนของ tier S นะครับต่อให้เขาจะอยู่ในอันดับ 2 ของธาตุไฟก็ตาม แต่ในส่วนของการนำไปใช้งานครับเขามีความสามารถในการกางพื้นที่ไฟ หรือว่าพื้นที่ลาวานั่นเองแล้วก็ทุบพื้น ในส่วนของเนี้ยมันเอาไว้ใช้ในส่วนของการล่าบอสสายน้ำแข็งค่อนข้างดี เอาไปล่าพวกฟอสตาเลียนะครับก็เอาไปล่าพวกบอสน้ำแข็งเนี่ยไอตัวเนี้ยคือช่วยได้เยอะมากครับแล้วก็สามารถทำ skill กินพื้นที่ได้ แต่ข้อเสียคือ skill cooldown ค่อนข้างนานนะครับก็เลยอาจจะเป็นข้อเสียเปรียบของตัวเขาหน่อยนะครับผมสำหรับตัวต่อมาครับตัวที่ 3 นะครับก็คือ Incinerim นะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้นี่ตัวกวางตัวกวางตัวกวางผมยกให้ tier B ละกันนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ต่อสู้ในส่วนของธาตุไฟได้ก็ดีจริงนะครับแต่เอาไว้ใช้ในอย่างอื่นมันค่อนข้างยาก แล้วก็เอาไว้ งานบ้านเนี่ย skill มันไม่ค่อยได้สูงนะครับตัวนี้ก็เลยยกให้ในส่วนของ tier B ตัวสุดท้ายของธาตุไฟนะครับนั่นคือตัวบูชิ บูชิเป็นตัวละครเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับส่วนตัวแล้วผมยกให้เขาอยู่ tier A ถามว่าทำไมเขาต้องอยู่ tier A นะครับก็คือตัวเขาเนี่ยมีความสามารถในการฟันนะครับที่แรงก็คือ blink ไปฟันคือ warp ไปฟันนั่นเอง โดยเราสามารถ control เขาโดยการกด skill F แล้วก็ชี้ไปที่เป้าหมาย ตัวเขาก็จะพุ่งไปฟันให้เรา แต่ในส่วนนี้ครับก็ต้องดูที่พลังโจมตีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ passive ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้เขาเนี่ย ยิ่งค่าพลังโจมตีเขาเยอะเท่าไหร่ครับ การทำ damage ตัวส่วนเนี้ยก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสายธาตุ พืชกันหน่อยละกันหรือว่าสายสีเขียวนั่นเองสำหรับสายสีเขียวนะครับผมตัวแรกผมยกให้เป็นตัววอเซ็กนะครับผมก็จะเป็นตัวด้วงนะครับพี่ด้วงของเรานะครับคือพี่ด้วงของเรานะครับผมยกให้ในส่วนของ tier A ละกันนะครับต่อให้เขาจะมีความสามารถ2อย่างคือธาตุพืชแล้วก็ธาตุดินนะครับแต่ส่วนความสามารถในการเอาไปใช้งานเนี่ยผมมองว่าการ PVP อาจจะยังไม่ได้สุดเท่าไหร่แต่ก็ยังเอาเป็นตัวที่เอาไว้สู้ในช่วงเริ่มต้นได้นะครับเพราะตัวเขาเนี่ยเราสามารถจับได้เพราะว่าเป็นตัวระดับบอสเนาะยิ่งถ้ามี skill ที่ดีแล้วก็เลเวลสูงขึ้นแต่ตัวเขาจะค่อนข้างเก่งนะครับผมสำหรับตัวต่อมาครับตัวที่ 2 ของธาตุพืชนะฮะยกให้ตัวละครไอรีนนะครับไอรีนเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าไอรีนเนี่ยเป็นธาตุพืชที่โจมตีได้ค่อนข้างแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการโยนระเบิดเมล็ดพืชที่จะทำให้เกิดความเสียหายวงกว้างแล้วก็มีใบไม้นะครับก็คือไอที่มันเป็นกงจักรใบไม้เนี่ยยิงใส่อันนี้ก็ช่วยในการโจมตีระยะกว้างแล้วก็จะมีการโยนระเบิดลูกน้ำไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะสามารถโจมตีได้ทั้งของพืชแล้วก็ของธาตุน้ำนะครับแต่ธาตุน้ำอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็ท่อไปถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะครับผมตัวต่อมาครับก็คือ w o r d e s นะครับ w o r d e s ก็จะเป็นตัวธาตุพืชอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็เอาไว้ใช้ในฟาร์มได้เหมือนกันนะครับเอาไว้แบบพวกเพาะปลูกเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวธาตุพืชและตัวสุดท้ายของธาตุพืชนะครับผมนั่นก็คือตัวละครเอลิซาบีนะครับเอลิซาบีจะมีความสามารถคล้ายๆกับกอริลัสนะครับคือสามารถระเบิดตัวเองได้เว้ยแต่ในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องทำในส่วนของเลเวลเขาให้เต็มนะครับแล้วก็หา passive ดีๆนะครับเพราะว่าเวลาระเบิดตัวเองอ่ะคือเขาจะเสียสละเลือดตัวเองอ่ะคือแบบโดน damage ไป 900,000 อ่ะแต่มันจะระเบิดแรงไม่แรงครับอยู่ที่การอัพ skill แล้วก็ในส่วนของค่าพลังโจมตีของตัวอลิซาบีด้วยนะครับถ้าค่าพลังโจมตีสูงการระเบิดตัวเองก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับธาตุต่อไปครับนั่นคือธาตุดินกันหน่อยละกันนะครับสำหรับธาตุดินตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับตัวนี้คือต้องพูดถึงแน่นอนครับคือ Anubis นะฮะอันนี้ยกให้ในส่วนของ tier S ไปเลยนะครับของธาตุดินนะฮะคือ Anubis เป็นตัวที่เราสามารถใช้งานในส่วนของการทำความเขาเรียกว่า craft ของภายในบ้านนะครับซ่อมของสร้างของอะไรประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของการต่อสู้ Anubis ค่อนข้างดีครับมี skill กระโดดทุบนะครับ skill พุ่งใส่แล้วก็ skill โยนหินเนี่ยเอาไว้ต่อสู้ได้ก็ดีครับถือว่าเป็น base การต่อสู้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานคือเป็นตัว all around นะครับแล้วก็การผสมเนี่ยมันสามารถ breeding ได้หลายตัวมากๆเพื่อที่จะให้มันเป็นตัว Anubis นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่โคตรดีนะฮะตัวนี้ผมยกให้เลยตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว Wallsec นะครับเหมือนกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ2ธาตุมันเท่ากันนั่นแหละผมก็เหมือนเดิมนะครับ tier A นะฮะตัวนี้ตัวต่อมาครับผมตัวที่3นะครับก็คือ Menestring นะครับผมหรือว่าพี่ด้วงของเรานั่นเองนะครับสำหรับพี่ด้วงของเรานะครับก็จะเป็นบอสแบบหลังๆนะครับก็เอาไว้ต่อสู้ได้ก็เป็นหมอนธาตุดินแล้วก็หลักๆคือเราจะเอาไว้ใช้ในงานบ้านนะครับการต่อสู้ก็กลางๆนะครับไม่ได้ถือว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้นก็โอเคผมก็ยกให้ตรงประมาณ tier นี้นะครับผมตัวต่อมาครับก็คือ Reptyro นะครับตัวนี้นะครับก็ยกให้ในส่วนของ tier B นั่นเองนะครับสำหรับธาตุดินคือตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจสุดก็จะเป็น Anubis นะครับตัวอื่นก็ค่อนข้างกลางๆนะครับผมอย่างต่อมาครับก็คือในส่วนของธาตุสายฟ้ากันหน่อยละกันนะครับธาตุสายฟ้าตัวแรกเลย เราจะยกให้ตัวนี้นะครับผมก็คือ ออเซิร์กออเซิร์กเป็นธาตุสายฟ้าที่สามารถเอาไปต่อสู้ได้ แล้วก็มีหอกสายฟ้า แล้วก็มีในส่วนของ skill ชาร์จไฟที่เลเวลสูงนะครับ ก็เอาไว้ใช้งานได้ค่อนข้างดี แล้วก็ต่อสู้ได้ค่อนข้างได้ง่ายนะครับ แต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งครับ คือถ้าคุณจะปั้นออเซิร์กนะครับ คุณจะเป็นตัว มันจะเป็นตัวที่คุณจะต้องปั้น late game นะครับ หรือว่าหลังจากที่คุณเลเวล 50 ไปแล้วแล้วค่อยเริ่มปั้นนะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะแต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหม ก็ใช้งานได้ดีนะครับผม ตัวต่อมาครับก็คือตัวละคร Grace Bow นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับมีพี่เบิ้มของเราก็เป็น monster ที่เราสามารถหาจับได้ในส่วนของป่าสงวน หรือว่าเราจะคุ้นเคยกับการลงหอต้นๆนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างปวดนะครับสำหรับ skill สายฟ้าเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ตัวต่อมาครับผมนั่นคือ r e l e x o r u s Luck นะครับก็คือตัวนี้นะฮะอันนี้ก็คือตัว RPG ชั้นดีเลยนะครับ แต่ถ้าคุณจะยิง RPG ได้คือคุณจะต้องทำการปั้นเขาก่อนนะครับ เป็นตัวบอสเนาะเขาสามารถจับได้นะครับผม และตัวต่อมาครับของสายฟ้านะครับก็คือ b ิเคิลบิเคิลผมยกให้อยู่ในส่วนของ Tier S นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เอาไว้สู้ในช่วงต้นได้ค่อนข้างดีครับ และเขาเป็นตัวที่สามารถชนะทางธาตุน้ำได้นะครับ ช่วงต้นค่อนข้างดี หลังจากที่เราแบบสุดแล้วค่อยไปทำในส่วนของ ออเซิร์กนะครับ ก็คือถ้าสุดแล้วค่อยไปออเซิร์กธาตุต่อมาครับก็คือธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ตัวแรกเลยครับคือจอมันไทยธาตุน้ำอันนี้คือเหมือนเดิมครับ all around ก็คือสามารถต่อสู้ได้แล้วก็สามารถรดน้ำในฟาร์มได้นะครับ ก็ทำงานเฉพาะด้านด้วยอันนี้คือก็จะเป็นในส่วนของ Tier S นะครับ ตัวต่อมาครับคือซูซคุอควานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่ามอนเตอร์สายบินนะครับ แล้วก็จะเป็นการโจมตีธาตุน้ำตัวนี้ผมยกให้อยู่ที่ประมาณ tier B นะครับ ก็ เป็นตัวที่จะต้อง breeding เอานะครับหรืออาจจะต้องไปจับในส่วนของป่าสงวนนะครับ เพราะว่าในส่วนของบอสเนี่ยจะเป็นของธาตุไฟแทนนะครับ อย่างต่อมาครับก็จะเป็นรีเล็กซอรัสนะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ของลักนะครับลักจะเป็นสายฟ้า ถ้าเป็นซอรัสปกติเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ skill ธาตุน้ำปกติ แล้วก็มียิง RPG ด้วยนะครับ ถ้าใครสามารถขี่ได้นะ คือยิง RPG ค่อนข้างเกรียนนะเว้ย เอาแบบไปยิงในช่วงต้นเนี่ยโคตร work เลย และตัวต่อมาครับผมนั่นก็คือตัวอ s ซูโรมนะครับผมก็เป็นตัวธาตุน้ำอันนี้คือผมเอาไว้รดน้ำตัวรดน้ำชั้นดีเลยนะเว้ย ผมยกให้ tier A เลย สำหรับใครที่ยังจับจอมันไทยไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่าจอมันไทยไม่ทำงานแบบติดกำแพงติด bug อะไรครับ เอาตัวนี้ไปครับเนี่ยดีนะครับรดน้ำได้นะฮะใช้งานได้ดีนะตัวนี้ผมยกให้เลย เป็นตัวที่เริ่มต้นได้สนใจมากๆเลย ก็เป็นตัวบอสเหมือนกันนะครับผมอย่างต่อมาครับนั่นคือในส่วนของธาตุน้ำแข็งกันหน่อยละกันสำหรับธาตุน้ำแข็งครับตัวแรกครับก็คือฟอสตาเลียนะครับฟอสตาเลียเป็นตัวธาตุน้ำแข็งที่สามารถเอาชนะธาตุมังกรได้ แล้วก็ในส่วนของการกางปีกเนี่ยมันสามารถพุ่งใส่โจมตีได้ค่อนข้างแรง มีหอกน้ำแข็งที่สามารถแช่ศัตรูได้นะครับพอเราติดแช่แล้วโจมตีเนี่ยศัตรูจะกระเด็นไปนะครับตัวนี้ผมยกให้ในส่วนของ tier S นะครับแล้วก็เอาไว้แช่แข็งได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนิยมเอาไปแช่แข็งเท่าไหร่เอาไปต่อสู้อะดีสุดแล้วและตัวต่อมาครับผมก็คือตัว Cryolink นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวต่อสู้เหมือนกันนะครับสำหรับธาตุหรือว่า การต่อสู้เนี่ยผมยกให้ tier B ละกันตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้การต่อสู้เท่าไหร่แต่ก็ถามว่าต่อสู้ได้ดีไหมก็ดีนะครับดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะต่อไปครับก็คือ Well Worm นะครับ Crystal ตัวนี้เอาไปแช่แข็งนะครับยกให้อยู่ tier C นะครับต่อสู้ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเอาไว้แช่ของมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะแช่ของ 24 ชั่วโมง แล้วก็เขามี2ธาตุครับก็คือธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุมังกรนะครับก็เอาไปต่อสู้ได้แต่มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ skill เขามันไม่ได้หวือหวามากนะครับและก็ตัวสุดท้ายของธาตุน้ำแข็งนะครับก็จะเป็นตัว Reptilo Crystal นะครับผมก็ rank 4นะครับสำหรับตัวนี้นะครับไปครับเราเหลืออีก2ธาตุนะครับก็คือธาตุมังกรแล้วก็ธาตุมืดนั่นเองสำหรับในส่วนของธาตุมังกรครับก็จะเป็นตัวจอมันไทยนะครับตัวมันไทยเนี่ยก็มันไปได้2ทางอันนี้เราก็พูดไปแล้วในช่วงต้นนะครับไปทั้งของธาตุไฟแล้วก็ธาตุมังกรได้นะครับและตัวที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ Jet Dragon นะครับ Jet Dragon เนี่ยผมยกให้ในส่วนของ Tier S นะครับก็คือต่อสู้ได้เพราะ skill มันมี skill ติดตามมี Meteor แล้วก็มีระเบิดไฟนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราขี่เนี่ยมันเป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้ไวมากๆถ้ามี passive ดีๆนะครับก็จะโคตรเร็วเลยนอกจากนี้ก็ยิง RPG ได้ด้วยนะครับก็ ยกให้ Tier S นะครับผมตัวต่อมาครับก็จะเป็น a s t e g o n นะครับ a s t e g o n ผมยกให้ Tier A นะครับเพราะว่า a s t e g o n เนี่ยถามว่าต่อสู้ได้ดีไหมมันก็ต่อสู้ได้ดีครับแล้วก็เอาไว้ใช้งานได้ค่อนข้างดีแต่ skill เขามันยังไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นและที่สำคัญคือตัวเขาใหญ่เกินไปเว้ย ตัวมันใหญ่เกินใหญ่พอๆกับ Jet Dragon หรือว่าอาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับคือถ้าตัวเล็กกว่านี้มันจะน่าสนใจมากนะครับสำหรับ a s t e g o n และตัวสุดท้ายของธาตุมังกรนะครับผมนั่นคือ Quick Vern นะครับ Quick Vern จะเป็นตัวมังกรตัวนี้นะครับตัวน้องเป็นตัวมังกรที่น่ารักมากๆครับเป็นตัวใหญ่มากแล้วก็สามารถบินเป็นตัวที่เราสามารถจับในช่วงต้นเกมแล้วก็เอาไปต่อสู้ได้ค่อนข้างดีครับในส่วนของ skill ลมหายใจมังกรหรืออะไรประมาณนี้ครับก็น่าสนใจมากๆครับสำหรับตัวนี้ skill ไม่ค่อยเอ๋อนะค่อนข้างที่จะ ซื่อตรงนะครับผมแล้วก็ธาตุสุดท้ายก็คือธาตุมืดไอ้ธาตุมืดนี่แหละก็คือเป็นธาตุที่โคตร OP แล้วสำหรับผมนะตัวแรกเลยครับผมยกให้ตัวละคร Necromus นะครับ Necromus ยกให้ Tier S นะครับคือมันเป็นตัวธาตุมืดที่ดีเหมือนกันครับก็คือตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็โจมตีได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับตัว skill ของ Necromus แต่ถ้าพูดถึงตัวที่ผมชอบที่สุดในธาตุมืดเนี่ยผมจะยกให้ตัวละคร Shadow Break Shadow Break เนี่ย skill ที่น่าสนใจก็คือ skill ภัยพิบัติเวลาเขาใช้ skill แล้วเขาพุ่งไปเนี่ย skill มันจะถูกวางเป็นกลมๆๆเต็ม map ใช่ไหมแล้วจากนั้นไอ้ลูกกลมๆเนี่ยนะครับจะทำการพุ่งโจมตีศัตรูเป็นฮิตเลยนะเว้ยและเป็นอะไรที่ค่อนข้าง OP มากๆครับตอนนี้ผมยกให้ Tier S นะครับผมตัวต่อมาครับก็คือ Frostalianos นะครับอันนี้ก็ยกให้ในส่วนของ Tier A นะครับเพราะว่า ใช้งานการต่อสู้ได้ดีจริงๆครับ skill ส่วนใหญ่จะคล้ายๆ Frostalia ปกติเลยแต่ในส่วนของ Frostalianos เวลามันบินอะไรเงี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์หิมะโอ้โหโคตรสวยอันนี้คือยกให้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ Versifia นี่ก็จะเป็นตัว เหยี่ยวนะครับมันเป็นเหมือนนกมืดอะไรประมาณนี้ครับโจมตีใช้งานก็ค่อนข้างดีแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมก็ยกให้ในส่วนของ tier C นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัด tier list ตัวละครประเภทสายต่อสู้ของเกม Palworld ซึ่งต้องบอกไปก่อนว่า ผมหยิบแค่ตัวละ4ธาตุมาเท่านั้นนะครับมันจะมีอีกหลายตัวละครแล้วก็หลายบทบาทที่เราสามารถไปหยิบจับหรือว่าไปเอาตัวละครอันนั้นมาใช้ได้ อันนี้จะเป็นพวกธาตุต่างๆภายในเกมทั้งหมดนะครับผมส่วนถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมจัด tier list ในส่วนของเอาตัวละคร Pal ทั้งหมดเนี่ยมาจัด tier list ไว้ที่เดียวนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หรือว่าช่วยกดไลค์คลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและท่านเพื่อนที่ชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ